สวัสดีค่ะ ช่วงตอบคำถามในวันนี้นะคะ มีคำถามหนึ่งถามหมอว่า การที่เป็นต้อเนื้อเนี่ยสามารถที่จะทำเลสิกได้ไหม วันนี้หมอก็ไปหาคำตอบกับคุณหมอที่ทำด้านเลสิกโดยเฉพาะที่เชี่ยวชาญด้านเลสิกโดยเฉพาะนะคะ ตอบไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นต้อเนื้อกินเข้ามาที่กระจกตาเนี่ยน้อยกว่า 1 มิล 1 มิลนะคะ สามารถที่จะทำเลสิกได้ปกติ แต่ถ้าเกิดมากกว่า 1 มิลน่ะแนะนำให้ลอกต้อเนื้อก่อนค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณที่เป็นต้อเนื้อแล้วอยากที่จะทำเลสิกเนื่องจากสายตาสั้นสายตาเอียงหรือสายตายาวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เช็คต้อเนื้อของตัวเองนะคะ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ ถ้ามากกว่า 1 มิลก็ให้มาลอกต้อเนื้อได้นะคะ ก่อนทำเลสิกนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากลอกต้อเนื้อกับหมอนะคะ สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้ ตอนนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจอยู่ที่ 9,999 บาทนะคะ ต่อข้าง ซึ่งวิธีการลอกที่หมอลอกเนี่ยราคาเนี้ยก็คือการใช้การปลูกถ่ายเนื้อเยื่อวางเนื้อเยื่อกราฟนะคะ เพื่อลดการกลับเป็นซ้ำค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถ inbox มาได้นะคะ วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ